ทำคลิปมีตัวหนังสือด้วย มีเพลงขึ้นทีหลังด้วย เขาเฮ็ดจั่งใด ไปเบิ่งกันครับ ให้เพื่อนๆ ทุกคนเข้ามาที่แอป CapCut ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปที่เราต้องการเข้ามาได้เลย กดเพิ่มครับ พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆ มาติ๊กที่เลเยอร์รูปภาพ แล้วลากมันออกมาสักประมาณ 10 วินะ ยาวๆ นิดนึงนะ โอเค หลังจากนั้นให้เพื่อนๆ มาเลือกที่ระบบเสียงตรงนี้ครับ กดไป แล้วมาเลือกที่เสียงบรรยาย ตรงนี้ให้เพื่อนๆ กดแช่ค้างไว้ แล้วพูดในสิ่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ สมมติผมจะพูดไปเลยนะ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่ทองได้ทั้งป่า ว่าซั่น โอเค ปล่อยมือกดติ๊กถูก ทีนี้ลองเล่นดูครับ
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่ทองได้ทั้งป่า ว่าซั่น
พอได้แล้วนะ เสียงก็เข้าท่าอีหลี ทีนี้บัดตานี้ให้เพื่อนๆ ทุกคนเนี่ย มาเลือกตรงคำว่าเสียงตรงนี้ครับ ผมจะมาเลือกการเดินทาง แล้วเอาตัวนี้ดูครับ กดบวก นี่เสียงเพลงก็มาแล้วนะ ทีนี้ลองเล่นดู หลังจากที่เราพูดจบ เห็นไหม ทีนี้ถ้าตัวนี้มันสั้นใช่ปะ ให้เพื่อนๆ มาติ๊กแล้วลากมันยาวๆ ออกมา อยากได้วินาทีเท่าไหร่ กี่นาทีก็ลากยาวๆ แบบนี้ออกมาได้เลยเด้อ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกัน ลองดูฮะ
ว่าซั่น
เห็นบ่ครับ แค่นี้กะได้แล้วเรียบร้อย โอเค พอได้แล้วให้เพื่อนๆ มาเลือกที่เซฟข้างบน กดบันทึกรอสักครู่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เสร็จพร้อมกันได้เลย
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่ทองได้ทั้งป่า ว่าซั่น
เป็นจั่งใดครับผม สุดยอดอีหลี ถ้าเพื่อนๆ ผู้ใดอยากรู้วิธีการตัดต่อคลิปเกี่ยวกับ CapCut อีก คอมเมนต์ได้เลยเด้อ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปมาตอบให้ครับ ความรู้ดีๆ แบบนี้ฝากแชร์นำแหน่เด้อครับเด้อ